Channel ดันนี่เลยอยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ อ่าเราก็เริ่มเล่นกันเลย <coughs> แกงเดียวแล้วก็ซุ่ม นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รอผู้เล่นนะครับ
เริ่มเกม
ไม่ทันหรอก นี่แล้วเราก็รอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นคนที่สอง
สักครู่
Double สิบสอง
โอ้ double แล้ว double แล้ว <coughs> อืมสอง M เลยเหรอ เฮ้ยเมื่อไหร่ตามผมวะ
เก้า
เก้านะ
ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้ว
Double แปด
เอ้ย
หาหุ่นเชิด
สามตาเลยเหรอ
เก้า ตาฉันแล้ว เก้า
เอว
แปด
ลูกเต๋าดิ มึงเน่าเลย
ตาฉันแล้ว
แต่ฉันแล้ว
แปด
แปดอีกแล้วสองรอบแล้ว
Double สิบ
double สิบ อืม
ขอพลัง marble จงสถิตกับท่าน Double สิบ เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ห้า
โอ้โห คูณสอง
ตาฉันแล้ว
คูณสองเลยเนี่ย
แปด แปด
โอ้ อะไรวะ เป็นเกมเบ้าขออภัย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวโดนบ้านเขานะเว้ย
เก้า
เอ้ยอยู่ไหนวะโอ้โหมา นี่ซื้อคู่เลย ใช่ไหมล่ะ
เจ็ด ตาฉันแล้ว เจ็ด
มันกูอัพ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
เจ็ด
นี่ก็สร้างแลนด์มาร์คอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
จ่ายฉันแล้ว
เก้า
เก้า
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหทำไม
ห้า
ใจเย็นใจเย็น
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว แปด
อือหือติดคุกดี ดีดีมากดีมาก ไม่โดนบ้านเขาแน่ โอ้โห
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
อะไรวะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาคนใหม่ก็ได้
เริ่มเกม
เล่มเกม
มาดูกันว่าใครได้เห็นก่อน
เอาคนแรกเหรอ อาหารนี่อีกแล้ว โกงตังกูใช่ไหมเนี่ยฮะ
Double หก
เอ้าคนแรกพี่เหรอ
ห้า ตาฉันแล้ว
เบลสิบ
Double สิบ
เอาดิ
ตาฉันแล้ว
ดับอ้าวมันนึกว่า
เก้า
double อีก ซื้อแม่งเลยคล้ายๆว่าไงอืม ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอแม่ง
Double สิบ เก้า ตาฉันแล้ว เจ็ด เสี่ยงดวง
ดวงพ่องไอ้เหี้ย
สิบ ตาฉันแล้ว
อะไรวะแม่งเอ้ย
หก
ทอยแพ้
สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตาฉันแล้ว เก้า เสี่ยงดวง เจ็ด ตาฉันแล้ว
ไอ้เหี้ยมันได้อีกแล้วอ่ะ
Double สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
เชี่ยโดนอีกแล้ว
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
โอ้โห
ห้า
เร็วดิเร็วเร็วเร็ว
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
เงาหาดิเร็วดิ
ตาฉันแล้ว สิบ สิบเอ็ด โหยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้โห ผมเล่นไม่เก่งนี่หว่า
ยินดีต้อนรับค่ะ
มึงเล่นกับมึงไงไอ้เหี้ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเพื่อนๆให้คนมาดูคลิปผมนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย